เป็นอันว่าชาวพุทธก็มีการปฏิบัติกันต่างๆ มีการเน้นมาก ต่างเรื่องต่างด้านกัน แต่ว่าทั้งหมดนั้นก็ อยู่ในชื่อ ส่วนรวมว่าเป็นพระพุทธศาสนาเป็นองค์ประกอบร่วมกัน ก็สำคัญก็คือว่าถ้าเน้นด้านใดด้านหนึ่ง เมื่อหลายคน เน้นต่างที่กันบางทีก็เกิดความเห็นขัดแย้งกันขึ้น ก็มาถกเถียงกันแทนที่จะเป็นหน่วยย่อย ที่มาประกอบกันเข้าเป็นพระพุทธศาสนา ที่ถูกต้องแท้จริงก็กลายเป็น พระพุทธศาสนาแบบต่างๆที่ลงกันไม่ได้ แล้วก็เกิดทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างนี้ก็มี ขอให้พิจารณาดูว่าทั้งหมดนี้จะเป็นทานก็ดี ศีลก็ดี สมาธิก็ดี ปัญญาก็ดีนั้น เป็นส่วนประกอบที่ ร่วมกันเข้าเป็นพระพุทธศาสนา ที่นี้จะทำอย่างไรจึงจะ กลมกลืนกันประสานเป็น อันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อ บรรลุจุดมุ่งหมายแท้จริงของ พระพุทธศาสนา เพราะว่าที่ จริงแล้วการศึกษาการปฏิบัติ ที่เน้นไปในด้านใดด้านหนึ่งเพียง อย่างเดียวจะทำให้บรรลุจุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนาไม่ได้ ต้องมีพร้อมเพรียงบริบูรณ์สำหรับการปฏิบัตินั้นจะปฏิบัติอย่างไรให้ถูกต้อง ให้ดีก็คือปฏิบัติให้มีครบ ทุกอย่างการปฏิบัติที่ถูกต้องก็ต้องอาศัย การศึกษาที่ว่าเมื่อกี้ เมื่อศึกษาถูกต้องก็มีแนวทางมีโอกาสที่จะปฏิบัติให้ถูกต้อง ถ้าศึกษาไม่ถูกต้องก็มีโอกาสที่จะปฏิบัติผิดได้มาก ในการปฏิบัตินี้ก็มีเรื่องที่น่ากลัวข้อหนึ่ง ข้อที่หนึ่งก็คือ มีพื้นในทางปริยัติหรือในการศึกษาเล่าเรียน พอหรือไม่ ถ้าหากมีพื้นในการ เล่าเรียนน้อยก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาคือ การที่ปฏิบัติไม่ถูกต้อง หรือความคับแคบในการปฏิบัติในแง่เดียวการปฏิบัตินั้นบางทีก็ เป็นไปตามความถนัด บางคนอาจจะหนักในสมาธิในศีลก็มี ในปัญญาก็มีก็ไปได้ หรือบางคนอาจจะหนักในศีลแต่เขาก็ไม่ทิ้งทั้งสมาธิ ไม่ได้ทิ้งปัญญาก็มีทางไปได้ บางคนหนักในทางปัญญาแต่เขาไม่ได้ทิ้งศีล ไม่ได้ทิ้งสมาธิ ก็มีทางไปได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นแบบเดียวตายตัวไปหมด แม้แต่ในเรื่องลักษณะบุคคลก็ต้องศึกษาความแตกต่าง พระพุทธเจ้านั้นคำสอนก็ดีการศึกษาเล่าเรียนและการปฏิบัติก็ดี พระองค์จัดให้เหมาะสมกับความแตกต่างระหว่างบุคคล ถือความแตกต่างระหว่างบุคคลเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นความเหมาะสมระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์บางทีก็ไม่เหมือนกัน ความเหมาะสมในวิธีปฏิบัติ บางทีก็ไม่เหมือนกัน พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระมหากัจจาย พระมหากัสสปะก็มีแนวทางปฏิบัติในการที่จะบรรลุธรรมไม่เหมือนกัน เมื่อบรรลุธรรมแล้วก็ปฏิบัติไม่เหมือนกัน เป็นพระอรหันต์เหมือนกัน มีความหลุดพ้นจากกิเลสเหมือนกัน แต่วิธีการดำรงชีวิต หรือดำเนินชีวิตไม่เหมือนกัน พระมหากัสสปะนั้นอยู่ป่าตลอดชีวิต หรือเกือบตลอดชีวิต แต่พระสารีบุตรอยู่ในเมืองเกือบตลอดชีวิต พระอานนท์อยู่ในเมืองอยู่กับผู้คน จนกระทั่งพระมหากัสสปะเคยเตือนบอกว่าปลีกตัวออกไปวิเวกเสียบ้างนะ อย่าคลุกคลีกับชาวบ้านนัก แต่ท่านเอาประโยชน์ของชาวบ้านเป็นสำคัญจะต้องเข้าใจว่าแค่ไหนและในเรื่องใดต้องเหมือนกัน แค่ไหนและในเรื่องใดแตกต่างกันได้ ชีวิตของพระอรหันต์ทั้งหลายที่เป็นมหาสาวกนั้นพระองค์ยกย่องให้เป็นเอตทัคคะในคนละด้าน คนละฝ่าย ก็มีแต่มีความถนัดไม่เหมือนกัน ดำเนินชีวิตคนละอย่าง เพราะฉะนั้นจะเอาแบบอย่างตายตัวก็ไม่ได้ แต่มีหลักอย่างหนึ่งคือ ความหลุดพ้นจากกิเลสเหมือนกันหมด ส่วนอัธยาศัย ความถนัดหรือการดำเนินชีวิตไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ควรจะยกย่องให้เกียรติซึ่งกันและกัน นอกจากความแตกต่างในความถนัดความสามารถ แล้วแต่ความเคร่งครัดก็ไม่เหมือนกัน พระสาวกหลายองค์ เคร่งครัดกว่าพระพุทธเจ้าในบางเรื่องบางอย่าง เคยมีผู้มาสรรเสริญยกย่องพระพุทธเจ้า บอกว่าพระองค์เป็น ผู้เคร่ง ประพฤติเคร่งครัดน่ายกย่องนับถือเป็นผู้สันโดษใน ปัจจัยสี่ อยู่วิเวกอะไรต่างๆ เขาก็ว่าของเขาไป พระพุทธองค์ตรัสแย้งว่าเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง ที่ท่านว่าเรา เป็นผู้ ประพฤติเคร่งครัดอย่างนั้น แล้วท่านเคารพยกย่อง นับถือเราด้วย เหตุนั้นนะไม่ถูกต้อง ถ้าหากสาวก จะนับถือเรา ด้วยเหตุที่เคร่งครัดในข้อที่ท่านกล่าวมาแล้ว สาวกของเรา บางท่าน ก็มีความเคร่งครัดกว่าเราในเรื่องนั้นๆก็ คงไม่นับถือเรา อย่างเช่นเรื่องฉันน้อย สาวกบางท่านก็เคร่งครัดกว่าพระพุทธเจ้าเรื่อง ความสันโดษในจีวร สาวก บางท่านก็ถือธุดงค์ ก็ใช้จีวรเพียง3 ผืนตลอดชีวิตหรือ ตลอดระยะเวลาหนึ่ง เรียกว่าถือ ติ จีวริกังคะ ถือจีวร3 ผืนเป็นเกณฑ์ ไม่ใช้จีวรที่เรียกว่า อาศัยหรือ อดิเรก บางองค์ก็ถือ จีวร บังสุกุล ถ้า ผ้าบังสุกุลคือผ้าที่เขาทิ้งแล้วเอา แล้วพระไปเก็บมา แล้วเอามาต้มมาซักมาเย็บมาย้อมทำเป็นจีวรขึ้นมาแล้วก็ ถือวัตร หรือถือ ธุดงค์ ว่าจะใช้แต่ผ้า บังสุกุล เท่านั้น แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงถือเคร่งครัดอย่างนั้น พระพุทธเจ้ามักทรงใช้ คหบดีจีวร คือจีวรที่ชาวบ้านเขาถวาย พระราชามหาเศรษฐีก็มาถวาย คหบดีจีวรพระองค์ก็ใช้พระสาวกหลายองค์อยู่ป่าเป็นประจำ วิเวกมาก แต่พระพุทธเจ้าทรงอยู่ท่ามกลาง บริษัทสี่คอยช่วยแก้ปัญหาสงเคราะห์ให้คนทั่วไป พระองค์ทรงดำเนินชีวิต อย่างที่เรียกว่าถ้าเปรียบ ในหมู่สาวกก็ค่อนข้างจะ เป็นกลางๆหน่อยในเรื่องเหล่านี้ ส่วนสาวกของพระองค์ก็ เคร่งครัดไปคนละด้าน ซึ่งเคร่งครัดกว่าพระองค์ในบาง แง่บางส่วน เพราะฉะนั้น จึง ตรัสว่าถ้านับถือพระองค์ เพราะความเคร่งครัด เหล่านี้แล้วก็สาวกเหล่านั้นก็ไม่ต้องนับถือเรา แต่การที่เขานับถือเราก็เพราะเราเป็นผู้ค้นพบ สัจธรรมนำมาเปิดเผย เป็นผู้แนะนำคำสอนข้อปฏิบัติต่างๆที่จะ ทำให้เหล่าสาวกเกิดความรู้ความเข้าใจ ปฏิบัติได้สำเร็จผล เข้าถึงสัจธรรมดังกล่าว มาแล้วนั้น ในการปฏิบัติ นี้ เราก็คำนึงถึง เรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคล เช่นความถนัดเป็นต้นสำหรับในแนวทางทั่วไปนั้นจะเอาอะไรมาเป็นเครื่อง วินิจฉัยสำหรับผู้ปฏิบัติ ในเมื่อบางคนก็เน้นทานบางคนเน้นศีลบางคนเน้นสมาธิ บางคนเน้นปัญญา หลักหนึ่งก็คือว่า ควรจะมีการปฏิบัติให้ครบทุกอย่างแต่ว่าอาจจะ เน้นหนัก ต่างกันบ้าง แต่ข้อสำคัญยิ่งก็คือ หลักการตัดสินว่าเมื่อปฏิบัติไป เราก้าวหน้าในธรรมได้แค่ไหน ความก้าวหน้าในธรรมวัดด้วยอะไรสมมุติว่าเรานั่งสมาธิ เสมอนั่งสมาธิจนได้เห็นนิมิตต่างๆ จิตเราเป็นสมาธิดีแน่วแน่ แล้วเราก็ได้เห็นภาพที่สวยงามตลอดจนกระทั่งบอกว่าได้ไปเที่ยวนรกสวรรค์ ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็ตามอันนั้นก็อาจจะบอกว่าขออนุโมทนาด้วยเป็นความสามารถพิเศษที่ทำให้ ที่ทำได้ แต่สิ่งที่ชาวพุทธจะต้องคำนึงถึงอยู่เสมอ ก็คือว่าเมื่อเราปฏิบัติไปนั้น โลภะโทสะโมหะในใจของเราลดลงบ้างหรือเปล่า ไม่ว่าท่านจะได้ไปไหนได้เห็นอะไรดีแค่ไหน จิตของท่านจะเป็นสมาธิได้ฌานได้สมาบัติแค่ไหน แต่ถ้าท่านปฏิบัติแล้วสำรวจตัวเองความโลภที่เคยมีมันก็ยังมีอยู่ ความโกรธที่ยังมีมันก็ยังมีอยู่ ความหลงที่เคยมีมันก็มีนี่ไม่สำเร็จ ยังไม่ชื่อว่าปฏิบัติถูกต้องแน่นอน เป็นการปฏิบัติที่ได้ผลไม่ได้เถียง พระพุทธเจ้าก็ทรงยกให้ความหลงนี้เคยมีมันก็มีนี่ไม่สำเร็จ ยังไม่ชื่อว่าปฏิบัติถูกต้องแน่นอน เป็นการปฏิบัติที่ได้ผลไม่ได้เถียง พระพุทธเจ้าก็ทรงยกให้ อย่างไรก็ตามจะต้องตระหนักว่าแม้แต่ฤาษีชีไพรอย่างที่ว่าเมื่อกี้ เขาก็ได้ฌานสมาบัติมาแล้วในยุคก่อนพระพุทธเจ้า แต่ไหนแต่ไรมา อาลารดาบสกาลมโคตที่พระพุทธเจ้าไปเรียนโยคะด้วยนั่นได้ถึงอากินจัญญายตนะสมาบัติ เป็นอรูปฌานชั้นที่3อุทกดาบสรามบุตรนั้นก็ได้สมาบัติ ถึงขั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ เรื่องสมาธิสูงๆได้ฌานได้สมาบัติจึงไม่ใช่เป็นเครื่องวัดที่แท้จริงแต่เป็นความสามารถพิเศษสาวกของพระพุทธเจ้าที่ได้อภิญญาเป็นความสามารถพิเศษที่ว่ามีฤทธิ์มีปาฏิหาริย์มีหูทิพตาทิพย์เห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อฟังเสียงที่คนธรรมดาฟังด้วยหูธรรมดาไม่ได้ ตลอดจนกระทั่งมีความสามารถรู้จิตใจของคนอื่นอภิญญาเหล่านี้ฤาษีก่อนพุทธกาลก็ทำกันมาได้แต่ว่าเขาติดอยู่อันเดียวคือไม่สามารถทำจิตให้หลุดพ้นเป็นอิสระ การทำจิตของตนเองให้เป็นอิสระปลอดโปร่งผ่องใสเบิกบานได้เสมอ พ้นจากกิเลสคือโลภะโทสะโมหะนี่ก็เป็นตัวตัดสินที่แท้จริง เพราะฉะนั้นจะปฏิบัติอย่างไรก็ตาม ถ้าได้อะไรขึ้นมาก็เป็นข้อที่น่าอนุโมทนา ในแง่ที่ว่าได้ผลขึ้นมาเป็นความสามารถพิเศษ แต่อย่าเพิ่งภูมิใจว่าเราได้บรรลุจุดหมายแล้วจะต้องตัดสินด้วยการตรวจดูตัวเองว่าความโลภความโกรธความหลงของเราลดน้อย ลงหรือไม่ มันหมดไปไหม ถ้ายังไม่หมดแล้วยังไม่ชื่อว่าบรรลุจุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนาไม่ว่าท่านจะมีความสามารถ ปานใดก็ตามจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าจะไปคุยกับพระพุทธเจ้า เห็นพระพุทธเจ้าที่เป็นกายเนื้อหรือกายทิพย์หรือธรรมหรือกายธรรม อย่างไรอย่างไรก็ตามไม่สำเร็จในเรื่องของการปฏิบัติที่ถูกต้อง จะพูดถึงเพียงแค่นี้ส่วนรายละเอียด วิธีปฏิบัติก็ไม่ต้องพูดกันมากมาย